หนึ่งวิธีในการตอบ Line OA ให้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ให้เราค่ะกดมาตรงแชทตรงข้อความตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดดูตรงรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือนะคะ กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บจะเห็นคำว่าข้อความตอบกลับตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะมาเซตได้เลยว่าเฮ้ยข้อความไหนเป็นข้อความที่เราใช้ประจำประจำหรือบ่อยๆ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นข้อความ คลิปผู้หญิง อันนี้ก็คือว่าเป็นคลิปที่เราต้องส่งให้ PP ดูก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นอย่างนี้ แล้วเราสามารถที่จะใส่เนี่ยค่ะ เราก็เติมข้อความลงไปได้ สมมุติว่าเราใส่อันนี้ใช่ไหมคุณ แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ค่ะ กดบวกตรงบริเวณด้านนี้นะคะปุ๊บ มันก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ดูคลิปนี้เลย แบบนี้พอเราทำเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ เดี๋ยวเกดจะเทสให้ดูนะคะ ว่ามันจะออกมาประมาณรูปแบบไหน แบบนี้ สมมุตินะเกดก็จะคุยกับตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> สมมุติอันนี้เกดเป็น PP นะคะ ก็เวลาใช้ก็คือกดบวกตรงนี้ แล้วก็กดข้อความตอบกลับแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดเลยนี่ ส่งคลิปผู้หญิงแบบนี้ปุ๊บ พอส่งไปเนี่ยค่ะ ข้อความมันก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณ และตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อที่เขาตั้งไว้ ถึงแม้ว่าเราเปลี่ยนชื่อเขาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวไลน์ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะไปเอาชื่อเดิมที่ PP ท่านนั้นตั้งชื่อเขาไว้เดิมอยู่แล้วนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ คือเราไม่ต้องไปหาว่าแบบเฮ้ยเราเคยพิมพ์ไว้ตรงไหนแล้วค่อยไป Copy มาวางอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็สะดวกดีนะคะ เก๋ก็จะแปะไว้หลายอย่างที่เราจะใช้บ่อยๆนะคะ เช่น คลิปนั้น คลิปผู้ชายอะไรเงี้ย เวลาที่ตอนนี้เรามีผู้ชายเข้ามาบ่อยแล้ว เราก็จะมีคลิปแบบ โอนเงิน บัญชีโอนเงินแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้ เราใช้อะไรบ่อยๆ แล้วก็มาเก็บไว้ได้เลยอะมาดูวิธีการเก็บอีกหนึ่งรอบค่ะ มุมบนขวามือนะคะ รูปฟันเฟืองกดเข้าไป แล้วก็กดตรงข้อความตอบกลับ แล้วก็เพิ่มข้อความใหม่นะคะทำแค่ครั้งเดียวพอกดบวกค่ะ แล้วเราก็ใส่ชื่อสมมุติ อันนี้เป็น test นะ เป็น test สมมุตินี้เป็น test นะคะ ทดสอบ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่เราใช้บ่อยๆ ข้อความใช้บ่อย ใช้บ่อยค่ะ และสมมุติว่าเราจะเอาชื่อคุณ ใส่คำว่าคุณไปด้วยนะคะ แล้วก็กดบวกตรงนี้ค่ะ กดบวกตรงนี้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วมันก็จะอัตโนมัติให้เองเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็พิมพ์ต่อได้เลย ชอบไหมคะ <laughs> ชอบไหมคะ ง่ายดีเนาะอะไรเงี้ย พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดคำว่าบันทึกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นข้อความที่มาให้เราแล้ว เวลาที่เราจะตอบกลับ ก็กดเข้าไปแล้วเราก็กดบวกซ้ายมือข้างล่างนะคะ กดตรงข้อความตอบกลับเนี่ยที่เราเซตไว้เมื่อกี้นี้ตรงคำว่า test ก็กดไปปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันจะได้ทำให้พวกเราทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ